สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับมารีวิวเจ้านี่เลยครับ DR15 นะครับผมล็อตฮ่องกงนะเพื่อนนะนี่ ตัวนี้เลยครับ ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ กล่องนี้ครับก็มีอยู่ 3 ชิ้นนะโมเดลแล้วก็ฐานนะไม่มีเสานะครับผม มาดูที่ตัวโมเดลกันครับนี่ รายละเอียดนะเดี๋ยวผมขอประกอบไปเลยละกัน นี่ครับก็ดันเข้าไปเลยนี่ดูหน้าใกล้ๆครับ ตัวนี้เขาน่าจะชื่อว่า ออรัมบัตนะนี่ดักดูในกล่องครับดูหน้า มีความเคร่งขรึมนะครับ มีรอยบาดแผลที่หน้าด้วยนะครับ นี่ฮะแล้วก็มีผ่านการต่อสู้มานะดูจากร่องรอยครับตัวใหญ่ครับผม ด้านหลังฮะ มีแนวการไว้ผมเปียนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นสไตล์ไหนนะครับแต่ว่าในตัวละครของในเรื่องวันพีซเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับอันนี้แบบหนักมากเต็มๆนะฮะดูถือจอกเล็กเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะของผมนะเป็นตำหนินะครับผม รอยตัดนะครับส่วนการลงสีลงอะไรเนี่ยถือว่า ทำได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะดู นี่เป็นไงคมมาก แล้วก็ในส่วนของตาปั๊มจะอยู่ใต้ผ้าคลุมนะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ โอเค สวยโดยรวมดีแล้วก็ฐานครับมีหมุดนะแล้วก็เขียนอย่างนี้ครับ โอเคไปกรอบๆง่ายมากก็แค่ดันเข้าไปอย่างนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ